สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อเช้าเจอกับพี่ลินไปแล้วเนาะ เมื่อเช้าเจอกับพี่ลินไปแล้ว มาบอกเคล็ดลับการลดน้ำหนักนะคะ แบบคนขี้เกียจนั่นเองนะคะ เพราะว่าพี่ลินก็หลังๆ มานี่อายุมากแล้วก็เริ่มขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ ก็เลยแบบว่าใช้วิธีกินข้าวเช้า แล้วก็นอนเร็วเอานะคะ น้ำหนักจะลดไปเอง แล้วก็ออกกำลังกายกระชับกล้ามเนื้อไว้แค่นั้นเองเนาะ บัดทีนี้นะคะ ต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องจากมื้อเช้าออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ โยคะเสร็จแล้วก็สิมาเว้าพื้นนะคะ เว้าพื้นฝรั่งนะคะ จะมานั่งเว้าเป็นให้มันเป็นกิจจลักษณะเลยนะคะ เพราะว่าว่าสิเว้าหลายมื้อแล้วนะคะ แต่พี่ลินบ่มีเวลานะคะ ช่วงนี้ก็หลายเตรียมตัวหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพราะว่าการงานก็เริ่มสิก้าวหน้า สิได้เลื่อนเป็นหัวหน้าไปแล้ว เพราะว่าพี่ลินก็เฮ็ดคลิปไปแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าเด้อบัดนี้ เดี๋ยวสิหาว่าพี่ลินเว้าวกไปวนมานะคะ เข้าเรื่องเลย สิมาเว้าพื้นฝรั่ง สิมาเว้าพื้นฝอนะคะ เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยผู้บ่าวนะคะ ต่อจำ ถ้าไผเคยเบิ่งคลิปพี่ลินเก่าๆ พี่ลินเคยเว้าเรื่องผู้ชายคนนี้อยู่นะ ผู้ชายคนนี้เนาะ เขาก็อยู่บ่ไกลกันจากหม่องที่พี่ลินอยู่ดอก เขาก็มาเห็นโปรไฟล์พี่ลินในเฟซบุ๊กเนาะ เขาก็เลยส่งข้อความมา คือส่งข้อความมาสิมา บ่แม่นมาจีบดอกนะ บ่แม่นมาจีบ เบิ่งจากลักษณะ คิดจากลักษณะการส่งข้อความแล้ว ส่งข้อความมาถามเซิงนะคะ ถ้ามาถามเซิง ถ้าไผบ่เข้าใจคำว่าเซิง นั่นก็คือหาคนไปนอนนำนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าก็เว้าก็เว้าแบบตรงๆ เลย เซิงแปลว่าซี้นะคะ เซิง เซิง คำว่าเซิง ถ้าพี่ลินใส่คำว่าเซิง แต่นั้นหมายความว่ามีเพศสัมพันธ์กันหรือซี้นั่นเองนะคะ กะส่งข้อความมา กะสิมาลองเชิง ถามซี้นั่นแหละ ว่าถามเชิงนั่นแหละนะคะ บัดทีนี้ก็เลยคุยไปนะคะ คุยไปคุยมา พี่ลินก็เบิ่งท่าแล้วก็บ่เป็นตาสะแตกนะคะ บ่เป็นตาสะแตก ก็แรกๆ ก็คุยดีอยู่ ก็เลยให้สแนปแชทไป ก็เลยคุยกันในสแนปแชทได้สองสามคำ หลังจากที่พี่ลินส่งรูปไปให้ก็มาท้วงว่าพี่ลินนมใหญ่นะคะ ที่จริงมันก็บ่ได้ใหญ่นะคะ เพราะว่าพี่ลินก็ใส่ฟองน้ำประมาณ 80% นะคะ นมจริงก็แค่ 20% มันก็เลยเบิ่งใหญ่เนาะ เพิ่นก็เลยมาท้วงว่า อันนั้นของจริงตินมเธอนั่นคือใหญ่แท้ว่าซั่น ซิลิโคน ซิลิโคนคือของจริงว่าซั่น เท่านั้นล่ะค่ะ พี่ลินก็เบิดอารมณ์สิคุยเลยนะคะ เพราะว่าคนเพิ่งมาคุยกันมื้อสองมื้อมาท้วงนมนี่มันก็บ่เป็นตาสะแตกนะคะ บ่เป็นตาสะแตก จากนั้นพี่ลินก็บ่ค่อยคุย บาดทีนี้เพิ่นส่งสแนปมา ส่งหยังมา รูปเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เด็กน้อยเนาะ เพิ่นเด็กน้อยฝรั่งอายุ 33 ปีเนาะ เพิ่นก็ออกกำลังกาย เพิ่นก็มีซิกแพค เป็นหยัง เป็นฮอดครูบาอาจารย์ เพิ่นก็ส่งซิกแพค ส่งหยังมายั่วยวนสาวเฒ่านะคะ ก็สิคิดว่าข้อยสิอยากนะ ก็สิคิดว่าพี่ลินสิโหยหานะคะ ซิกแพคเด็กน้อยอายุ 33 ปีนะคะ แต่ก็เห็นหลายแล้วนะคะ เห็นหลายแล้ว อย่าว่าแต่ซิกแพค หำก็เห็นมาหลายแล้ว ก็บ่ได้สะอื้นสะออนนะคะ ส่งมายามใดพี่ลินก็ย่องเพิ่นอยู่นะคะ ย่องได้สองสามเทื่อ ก็ขี้คร้านย่องนะคะ ส่งมาอยู่หั่นล่ะนะคะ ส่งหน้าตา ส่งซิกแพค ถอดเสื้อถอดหยังส่งมา ก็ ว่าสิบอกอยู่บ่ต้องส่งมาดอก อย่าว่าแต่ซิกแพคนะคะ ตั้งแต่หำก็เห็นมาทุกขนาดแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แชทกับฝรั่งมานี่ เห็นทุกรูปแบบนะคะ บ่ต้องส่งมา ก็หลังจากนั้นพี่ลินก็บ่ตอบเลย พอพี่ลินบ่ตอบนะคะ บ่ตอบบ่หยัง เพิ่นก็ลบเพื่อนนะคะ ลบพี่ลินออกไปนะคะ ลบพี่ลินออกไปจากเป็นเพื่อนเพิ่นในสแนปแชท อ่ะ พี่ลินก็มาเบิ่ง อ่ะ ลบไปแล้ว เออ ไปแล้วก็ไปซะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ แม่นบ่ล่ะ หลังจากนั้น มื้อวานนี่ล่ะ เพิ่นสิหลงสนเฮ็ดจั่งใด เพิ่นสิหลงสนนะคะ อยู่ดีๆ เพิ่นมาแอดอันนั้นพี่ลินในสแนปอีก อ่ะ เพิ่นไปเห็นรายชื่อพี่ลินในสแนปอีก เพิ่นก็แอดมาอีก แอดเพื่อนมา แต่ว่าพี่ลินก็บ่รับเนาะ แต่ว่าของพี่ลินสิเป็นแบบเปิดสาธารณะนั่นแหม ก็เพิ่นก็ไผส่งข้อความมาก็ได้ อีหยังประมาณนี้น่ะนะ บัดทีนี้เพิ่นมาแอดแล้วเพิ่นก็ส่งข้อความมา ไฮ ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นส่งข้อความมา พี่ลินก็งงอยู่ เอ้า บักอันนี้มึงลบเพื่อนไปแล้ว มึงส่งมาหยังอีก ก็เลยคิดอยู่เด้ ก็งงอยู่ อันเสียงพี่ลินวอร์มไก่ ไอ้ไมโครเวฟอยู่ข้างหลังนะคะ สิเฮ็ดไก่ย่างให้ลูก ต่อ บัดนี้เพิ่นก็แอดเพื่อนมา แอดเพื่อนมา บัดนี้ เพิ่นก็ส่งไฮว่าซั่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นทักทายมา ก็คือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็ส่งรูปหน้า เพิ่นส่งซิกแพคมา มาให้เบิ่ง เอาอีกแล้วบักอันนี้ มาจั่งใดน้อบัดนี้ พี่ลินก็งงอยู่ ก็ อ่ะ พี่ลินก็ อ้าว ยังไงมายังไงนี่ ก็เลยไฮกลับไปนะ ไฮว่าซั่น ก็เลยตอบกลับไป บัดนี้ถามพี่ลินว่าสบายดีบ่ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ ก็คิดอยู่ในใจอยู่ดอกว่าก็สบายดีนั่นล่ะ ถ้าบ่สบายดีกูนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็คิดอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ตอบเพิ่นไป ก็ตามมารยาทนะคะ ก็เว้าม่วนแหน่จักหน่อย ตามภาษาสาวไทยนะคะ หญิงไทยใจงามนะคะ นิสัยดีพูดจาเพราะนะคะ ก็ตอบไปว่าสบายดีอยู่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้พี่ลินก็บ่เว้าต่อ อันนี้เพิ่นก็ส่งมาอีก บัดนี้เพิ่นมาถามเด้ บัดนี้ เพิ่นมาถามอีกว่า อัน เธออยู่ไส เธออยู่ไส ว่าซั่น เพิ่นมาถามว่าพี่ลินอาศัยอยู่ไสนั่นแหม ทั้งที่แรกๆเลยที่เพิ่นส่งข้อความมา มาขอคุยกับพี่ลินนั่น ก็คุยกันไปแล้ว พี่ลินก็บอกแล้วว่าพี่ลินอยู่ไสแม่นบ่ บัดนี้ส่งมาอีก มาไฮอีก แล้วมาถามพี่ลินว่าเธออยู่ไส ว่าซั่น เพิ่นว่า อยู่ดีๆมาถามว่าเธออยู่ไส ก็เลยเบิ่งลักษณะแล้ว โอ้ หมอนี่ หมอนี่ หาถามเซิงคนจนหลงสน อ้าว อีหลี บัดทีนี้พี่ลิน พอพี่ลินได้ยินคำถามส่ำนั้นแล้วว่าเธออยู่ไส อ้าว กูก็บอกมึงไปตั้งแต่แชทที่แรก แสดงว่าหมอนี่จำพี่ลินบ่ได้นะคะ จำบ่ได้ หมอนี่ก็สิแบบว่าประเภทแบบว่าส่งข้อความไป เห็นไผก็สิส่งไป ข้อความไป ไปหาถามเซิงเขาจนหลงสนนั่นเอง ก็เลยจำบ่ได้ หลงสนเจ้าของ ก็พอดีก็สิคิดเห็นอันพี่ลินในอันรายชื่อสแนปเพิ่นที่เคยแอดมา ก็เลยลองแอดมา ก็สงสัยว่าสิใกล้วันหยุด สงสัยว่าสิหาผู้หญิงบ่ได้ อิหยังประมาณนี้นั่นล่ะ ก็เลยลองส่งอัน สแนปมาลองเชิงพี่ลินเนาะ พี่ลินก็เลยพอเปิดอ่านพี่ลินก็บ่ตอบเลยนะคะ บ่ตอบเลย บ่ตอบเลยก็เสยไปเลย บาดนี้พี่ลินก็บ่ได้สนใจ เพิ่นก็บ่ส่งมาอีกเด้ เพราะว่าพี่ลินเปิดแล้ว พี่ลินก็เสยบ่ตอบ เพิ่นก็เงียบไป มาที่นี่พี่ลินกลับเข้าไปเบิ่งอีก ลบอีก เอ้า ลบพี่ลินออกจากเพื่อนอีกนะคะ ก็เลยว่าหมอนี่สรุปแล้ว หมอนี่สรุปว่าสองรอบ ลบพี่ลิน ลบแล้วก็แอด ลบแล้วก็แอดเขาสองรอบแล้ว หมอนี่หลงสนนะคะ ถามเซิงคนจนหลงสนว่าไปถามผู้ใดแน่นะคะ แล้วเดี๋ยว อันรอบแรกนั่น ก็ว่าเพิ่นสิไปนั่น หลังรอบแรกที่พี่ลินเลิกคุยไปแล้วแม่นบ่ ที่เพิ่นส่งมา แต่พี่ลินบ่ตอบแล้วเพิ่นก็ลบพี่ลินไป บาดนี้ ลบออกจากสแนปเด้ แต่ว่าเพิ่นก็ส่งมาทางอันเมสเซนเจอร์อีก อยู่ดีๆก็ส่งมา หลังจากที่พี่ลินบ่คุยเกือบอาทิตย์น่ะ เกือบอาทิตย์ เพิ่นก็เลยส่งข้อความมาทางอันเมสเซนเจอร์อีก มาถามพี่ลินว่า สรุปว่าเธอสิมาหาฉันฮึบ่มาพะนะ เอ้า พี่ก็เลยงงว่า เอ้า มันก็สิมาสั่งมาอันนี้เอาแท้ ก็สิมาถาม ให้มันได้จังใจเจ้าของนะ ส่งข้อความมาดื้อๆเลย สรุปว่าสิมาเจอกันฮึบ่มา เพิ่นว่า เอ้า ข้อยสิเอาไว้เจ้าไว้หยังล่ะบาดนี้นะ ก็ฮู้จักกันก็บ่ได้ฮู้จักกันนะคะ บ่ได้ว่าลึกซึ้งอิหยังกันมากมาย บ่ได้เคยเจอกันพร้อม อยู่ดีๆส่งเมสเซนเจอร์มาถามว่าสรุปว่าสิมาหาฮึบ่มา เพิ่นว่า เอ้า พี่ลินก็ส่ง พี่ลินก็ตอบกลับไปเลย รอบแรกพี่ลินบอกว่า บ่ไป บ่อยากเจอ ขอบคุณเด้อที่ชวน พี่ลินก็คือจบเลย เทื่อหลังจากนั้นพี่ลินก็ตอบไป พี่ลินก็จบเลยนะคะ ก็เลยบ่สนใจเลยนะคะ ถ้าเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยฝรั่งก็สิประมาณนี้ พี่ลินเจอบ่อยนะคะ ประเภทว่า ก็สิว่าเฮาเป็นผู้หญิงไทยเนาะ ก็สิว่าเพิ่นอยากได้ยามใด เพิ่นอยากเอายามใดก็สิส่งข้อความมา เอิ้นไปโลด อิหยังประมาณนี้นะคะ บ่เอานะคะ เด็กน้อยอายุ 33 ปี ซุมพวกนี้ หาถามเชิงอย่างเดียว บ่เป็นตาที่แตก แต่ว่าถ้าไผอยากเอาหัวๆม่วนๆก็เอาได้อยู่ แต่สำหรับพี่ลินก็ลูกก็สองคนแล้ว อายุก็ 43 ปีแล้วนะ บ่มีเวลามาเล่นๆหัวๆนะคะ บ่ได้เสียเวลา ประเภทซิกแพค ประเภทหำน่ะบ่ต้องส่งมา ข้อยเห็นจนชินนะคะ บ่ได้มีความรู้สึกอิหยัง บ่ได้มีความต้องการอิหยังมากมาย ไร้สาระ ไร้สาระอีหลี ถามว่าทุกมื้อนี่ เห็นหำนั่นบ่ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เห็นหำเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องซิกแพคนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่อายุรุ่นประมาณพี่ลิน 40 อัพแล้ว สิบ่ได้ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้แล้ว เพราะว่าคนรุ่นนี้เนาะ คน 40 อัพเนี่ย มันเป็นช่วงที่วัยทำงาน วัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแม่นบ่ สนใจแต่เรื่องงานเรื่องนั้นอย่างเดียว ยิ่งเด็กน้อยอายุ 33 อัพ 34 35 นี่ คุยได้ คุยได้ คุยได้เล่นหัวๆ ไป ถ้าไผอยากเคี้ยวเด็กกรุบกริบกรุบกริบอีหยังประมาณนี้ก็ได้อยู่ ถ้าเป็นคนที่บ่คิดหยังหลายนะคะ ถ้าแม่น โอ้ย ถ้าไผมักเซิง เอาบอกง่ายๆ เอาเว้าตรงๆ เลย ถ้าไผมักเซิงนะคะ ถ้ามาอยู่ดงฝรั่งแบบนี้ ถ้าไผมักเด็กน้อยนะ ผู้ใดมักเซิงเด็กน้อยก็หาเลือกเอาเลย บ่อึดบ่อยากนะคะ ของพี่ลินนี่ ส่งมาบ่เว้นแต่ละมื้อนะคะ ยิ่งไปเบิ่งโลดในแอปหาคู่นั่น มีแต่ 30 อัพ ซุมนี่เงียนนะคะ ส่งหาเมลลิงถามเซิงอย่างเดียว บ่ต้องไปใส่ใจหลายนะคะ แต่ว่าถ้าไผมักกะจั่งที่พี่ลินบอกนั่นแหละ ถ้าไผมักเด็กน้อยบ่อึดนะคะ ถ้าตัดอย่างที่เคยบอกนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าตัดหำห้อยคอได้ก็ล้นหัวแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาเม้ามอย มาตั้งใจนั่งเม้ามอยโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้เอาแค่นี้ซะก่อน เดี๋ยวถ้ามีเรื่องหยังม่วนๆ มันๆ นะคะ เป็นตาอยากหัวอีก พี่ลินสิมาเว้าสู่ฟัง สวัสดีค่ะ